ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ກັນເໝິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ບໍ່ວ່າທາງໃນ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວຈ້ຳມ້ຳອີກແລ້ວເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວຈ້ຳມ້ຳກໍໃຫ້ນ້າຫຼອດປະສົມປູນເນາະ ບ່າວຈ້ຳມ້ຳກໍຈະຕີແບບເກົ້າເສົາໄວ້ເລີຍເນາະ ເທທີດຽວ ແລ້ວກໍຈະມາເຮັດໃຫ້ປ້າອຸບົນກັບນ້ອງດວງ ສາວຫຼ້າໃຫຍ່ ຂຸດລານປະຕູກ່ອນເນາະ.
ແມ່ສາວຫຼ້າໃຫຍ່ຊິໄປກຸງເທບ.
<laughs> ໂດຍ ໄປຮັບໄປຊົມກັນເລີຍເດີ.
ເນາະ ສະບາຍດີລູກ. ເອີ ສະບາຍດີ
ອັນນັ້ນປ່ວນ
ສະບາຍດີ FC ສະບາຍດີໄໝລູກ?
ມາ ມາ ຢ່າຫຼິ້ນນະ.
ຈະມາແຕ່ໃສລູກ? ມາແຕ່ຢູ່ນຳແມ່ສອນບໍ? ມື້ນີ້ກະຝົນຕົກກະເທີນນະ ມື້ນີ້ກະ ມາ ຄົນຫຼໍ່ປະຈຳບ້ານດົງນາຄຳ ຍໍນ້ຳກໍຈົນດັງອຶບ ອຶບວ່າ. ແດດເວີຍ.
ສະບາຍດີ.
ຫຍັງອານົນ ເຈົ້າເປັນຫຍັງອານົນ?
ມື້ອື່ນຈຶ່ງແກ່ມາເຫຼັກອັນ
ມື້ອື່ນນີ້ຄືສາຍໄຟມາພ້ອມເລີຍ. ໃຫ້ມັນແລ້ວເລີຍປະຕູຮົ້ວກະ.
ເອົາອັນນີ້ໄປຄືກວ້າງກວ່າ ເອົາຕົວນີ້ 30 ຕົວນີ້ 30 ຕົວນີ້
40 ມັນນ້ອຍໂພດ ມັນນ້ອຍໂພດ 40 40 ເອີ ເອົາ 40. ຕີນມັນເຂົ້າອີກ
ດອກລະ ອັນນີ້ຍັງທັນໄດ້ຫຼອນອອກ
ມັນບໍ່ທັນຫຼອນນະ.
ເອີ 40 ເອີ 40
40 ມັນທົນພໍດີ.
ເອີ 40 ມັນທົນ
ເຄື່ອງປູນນະ.
ຄັນຫູບໍ່?
บ่ยังบ่ทันได้ออกหมด
เออกระจะติดต่อใจแล้ว
ยังบ่ทันได้นั่น
โอ้บ่ได้แล้วเด้อมื้อนี้ มักแม่นี่นะ
พ่วงใช่บ่นี่
เออ
ตัดแห้งพ่วงทำไม
ตัดมาเห็นหยัง
เนื้อ
ตัวใดมันยาวเขาก็บ่ตัดมันแค่
เออก็ได้บ่ได้มีหยัง
เขาตัดเออตัดแต่ตัวสั้นๆใส่ร่องนี้ร่อง
บ่แม่ไปเอาน้ำมาให้มา
นี่
แม่อิงแม่กว่า
เออนั่นแหละ
แม่สิไปเอาน้ำมาให้มา
เอาเวียนแข้งเวียนขาข่อย
<laughs> ซ่องหยังซ่องหาจิหล่อบ่
เอาตัดเราตัวนี้ตอกมา
บ่มีได้จิหล่อมีแต่แมงขนูนได้แบบนี้
เอาเราตัวนี้ตอกครับ
อ๋อม่วนอาหารในเด้อ แล้วตัดอันเดียวบ่หลอด
เออตัดอันเดียวบ่
เออตัดอันเดียวอันเดียว
โอเคโอเค
แล้วก็ยัดใส่นะ
บ่อยาก ว่า ตัวแป้นยาวเขาก็บ่ตัดง่ายหรอก
เออ คือว่าเอาจ้องมาตั้ง จ้องใหญ่ เอาใส่จ้องให้เพิ่นแน่น่ะ
เอาให้แนวให้แน่มันให้
บ่ได้แล้วได้อะนะ
มึงนี่น้อยกินของหมูเลย
นี่แหละลูกบอกคลั่มมันกินมันผ่าเนาะ
แม่ มันเป็นน่ะ เอาตีกล้องมาได้กะนำเอานำเอา
ตีไว้แห้งหนักไว้
ก็พอบังหำนะ
ไม่นะพอมึงห่างเกินคนละ
เลยเป็นลูกบ่คลามันสิน โนโน
อ่อนช้อนมึง
ตอนนั้น
จะอ่อนช้อนเสียงมันก่อน
บ่ได้พาปะนางเข้าป่า
แล้วก็เก็บไม้ดอกของแดงอยู่เมื่อ
จะกินอันนะนะเนาะปะนางแมงจักกะจั่น
ทำความสะอาดแล้ว ทำความสะอาดไปน้ำฮอดมือมันจึงงาม
แปลนน้ำ อะไรอันหน่อไม้นะนะเฮ้ย
นี่ก็ฮ้อน นะ
เอาไปต้มนะแม่หน่อไม้น่ะ
มื้อนี้พากินแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งมื้อนี้
มีหมดแต่น้ำเกาะน้ำแข็งกันเฮ้ย บ่แม่นมันหนักกินเล็กน้อยบ่อันนี้เห็นแต่ขวดเปล่ามันนี่บ้า
เจ้าหันตั้งไว้นี่นะ
บ่เฮานี่ของเฮานี่
เออ
ปวดเป๋า
จะว่าอัน
ไปไล่มันเรื่อยๆละ
อันตรายเด้อเห็นบอกคำเตือนมันน่ะ
หอยเมียนอยู่เทิงพุ่น
บอกตรงนั้นมันดื้อ
ในกระเป๋าน่ะ
8 ขวดแล้วอยู่
อยู่ในกระเป๋ามันเด้อ
เออกระยาดอกคอยมาลูกคอยกินนะให้ขวดเปล่ามันตั้งอยู่ ก็อยากให้มันกิน
อันตราย ตะปูยัง บ่ ยังเหี่ยว
อะไร
มีลมเลยเหมือน
สี่ปูน้อย
มันก็ใหญ่
แกงมาดวงทำไม
ปูสา
ปูสี่ต้องเห็นบอกกระตอก
แกง
ไปบอกเลย
อันนี้ต้นหมากลำไยบ่นี่นะ
ต้นลำไยแหละ
ตาถัดมา โอ้โห เสือถึงเล็กตะปูนะ เลยเลยเลย
เออ
แม่เครื่องไม้ให้แน่
เหยียบดู
เครื่องไม้ให้ไป
เหยียบรถ เหยียบเลยเป็นเหยียบเลย
เลื่อยบอกเขา เลื่อยชะอ้วน เลื่อยมาแป้ง เลื่อยบอกเขาเลื่อยเขา อ้วน ก็ขี่รถแล่นนี่เขาเลื่อยคันน่ะอีกคันดำค่ะเลื่อนอะไรนะ เออ พอแล้วไปซื้อเล็กซีไม่พออยู่ข้างๆ อย่างบอกมา
แล้ว เอาเรียนเรือนมาก็ดี ที่มีสายไฟมาสิ บอกต่อมันคง
เออ ต่อลงไปต่อใช้ไฟทางถึงบ่
เออสองอัน บ่ฮอด50 เมตรครับ
ว่า
เอาออกรถดีเลย เป็นแบบห้ายัง ເຕັມພຽງອີກ. ບ່າວຈ້ຳມ້ຳກໍຕີແບບເນາະ ໃຫ້ແລ້ວ ແລ້ວກໍປະສົມປູນ ສອງ ສີ່ ຫົກ ເຫຼືອອີກສາມແບບເນາະ ແລ້ວກໍຊິວາງໄວ້ໝົດ ວາງໄວ້ຕາມລະດັບພຽກທີ່ເຮົາຈັບລະດັບໄວ້ເນາະ ແລ້ວກໍໃຫ້ເທຕາມພຽກເລີຍເນາະ ຕັ້ງເສົາມັນຈຶ່ງສະເໝີກັນເນາະ. ໂດຍເທໂຕນີ້ແລ້ວ ບ່າວຈ້ຳມ້ຳກໍຊິຂຸດລາງໄວ້ເນາະ ຕີແບບລາງໄວ້ ແລ້ວກໍຈັບລະດັບລາງໄວ້ ແລ້ວກໍຄ່ອຍຕີແບບ ແລ້ວຄ່ອຍເທເນາະ ລາງປະຕູ ແລ້ວກໍຈຶ່ງຊິໄດ້ຍົກມາ ແລ້ວກໍໃສ່ຫ່ວງກຸນແຈເລີຍເນາະ. ໂດຍຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ແບບນີ້ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຢາກແດດໆ ເອົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ບໍ່ມີລົມ. ມາປູນໄວ້ແລ້ວ ມື້ນີ້ກໍຊິໜ້າຈະແລ້ວເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ ເທຕົວນີ້ແລ້ວກໍຊິຂຸດຂຸມ ເທລາງປະຕູ ໂດຍ.
ສະບາຍດີລຸງສູນ.
ເຈົ້າ ສະບາຍດີ.
ມື້ນີ້ກໍລຸງສູນມາເຮັດໃຫ້ແລ້ວເນາະ ມາເຮັດໃຫ້ແລ້ວມື້ນີ້.
ສະບາຍ ຕ້ອງໜາວແອ.
ໂອ້ຍ ກໍແອແຫຼະ ແອທຳມະຊາດ.
ຊັ້ນຫວາ?
ແອທຳມະຊາດເລີຍ.
ແອທຳມະຊາດ. ເອົ້າ ເວົ້າດີໆນະກໍເຮີ້ຍ. ຄຸຍຄ່າ ຄຸຍຄ່າ ອາຊິປະຊິກາຄ່າ.
ເລື່ອຍເຮົາອະ ອັນເຮົາເລື່ອຍມັນໃບນ້ອຍເນາະ ມັນເລື່ອຍໄປເລື່ອຍມາແລ້ວມັນຈະເຂວ.
ເກີດ
ອັນນັ້ນມັນເກີດໃບມັນອ່ອນ.
ມັນບໍ່ຄືວ່າເລື່ອຍແລ້ວ ເລື່ອຍດາມຢາງແຂງ. ອ້າວ ພີ່ໂນ່ຫຼັບແຫຼະ. ເຫັນບັກອານົນຫຼັບແຕ່ເທື່ອ ໂອ້ ເປັນພະລັງຢູ່ໃນໂຕເນາະ.
ໂອ້ຍ ຄືນັ້ນນີ້ເດີ ຢ່າແດດເດີ.
ເຊົ້ານີ້ຝົນຕົກ ເຊົ້ານີ້ເນາະ. ມັນມີບ່ອນມັນແຫ້ງບໍ່ຈັກ.
ວ້າຍ ເຈໂນ່ພຸ້ນ ແຫ້ງມາແຫ້ງ.
ໂອ້
ທີ່ສົບອັນນີ້ນະ ປະທາສົບນະອອກແລ້ວ ປະທາໜ້າລູກບໍ່ໄດ້ອອກ.
ເບິ່ງ ໄປເບິ່ງນາງເອກອາບນ້ຳກ່ອນ.
ນ້ຳເພິ່ນໃຊ້ ເພິ່ນໃຊ້ໄດ້
ປິ່ນໄປໃສ່ນາງເອກອາບນ້ຳ.
ຄືກັນ.
ໝົດແລ້ວ ຜູ້ໃດຜົມດຸແລ້ວມັນກະໃສໄວ.
ບໍ່ ເຮົາກໍໃສຢູ່.
ຂອງລາວມັນຢູ່ຫຼັງ ຂອງລາວຢູ່ໜ້າ ມັນຫຼຸດ ມັນໜໍ່ມື. ໂອ້ຍ ບໍ່ຢາກຫົວກໍຫົວ. ໄວ້ເຂົ້າຕູ້ແລກ ຍັງກໍເທຄານມາແລ້ວນະ. ບໍ່ນະພວກນັ້ນ ເທຄານ ລູກຫຼານລາວເນາະ. ຊິເວົ້າລາວບໍ່ໄດ້ແລ້ວບັດນີ້ ວິຊາ
ຫາກໍເລື່ອຍ
ຂອງເວົ້ານີ້ຢູ່ລາວ
ເທິງ
ເວົ້າໄດ້ເລີຍ ຕອນລາວບໍ່ໄດ້ຮຽນ.
ອັນຕອນນີ້ກໍນາງເອກອາບນ້ຳເນາະ. <laughs> ເອົ້າ ເສື້ອເຈົ້າຄືເປັນອັນນັ້ນເຮີ້ຍ? ຄົນບໍ່ມີເງິນລະເສື້ອຂາດ ເສື້ອກິດໄປເນາະ. ຕອກແບບ ອັນສຸດທ້າຍບໍ່? ຖ່າຍນາງເອກອີກກ່ອນເດີ ນາງເອກກຳລັງໃສ່ເສື້ອຊັ້ນໃນນະຄະ.
ເປື່ອຍນະ.
ໃຊ່ ຕັກຜ້າ ເອົານ້ອງ.
ແມ່ເພິ່ນເປັນຫຍັງໄຂ່ມົດແດງບໍ່?